แคลนความอดทน ขาดแคลนปัญญาก็คือ ไม่มีเงินทำไม่ได้หรอก ต้องใช้เงินทำอย่างเดียว นี่คือขาดแคลนปัญญา จะปลูกผักก็ ไม่มีที่ปลูกไม่ได้หรอก ที่คนอื่นเต็มไปหมดเลยเขาไม่ได้ทำอะไรเราไม่เราไม่สนเราไม่อยากปลูกเพราะไม่ใช่ที่ของเรา มีที่ของเราปุ๊บโอ้ไม่มีเงินลงทุน ทำอะไรไม่ได้ นี่คือขาดแคลนปัญญา ฉะนั้นความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหาถ้ามีปัญญาและความอดทน แต่ในชีวิตจริงของพวกเราทุกวันเนี่ยเราแสวงหาปัญญาไหม เรา ฝึกฝนความอดทนให้กับตัวเองไหม นี่คือสิ่งที่ขาดแคลนอย่างยิ่งในปัจจุบัน อาจจะว่าบอกว่านี่คือที่มาของความยากจนจริงๆยากจนวันนี้ก็คือความขาดแคลนปัญญากับความขาดแคลนความอดทน ฉะนั้น การแก้ปัญหาวันนี้ ต้องกลับมาที่ การสร้างภูมิปัญญา การสร้างทักษะ ในการหาปัจจัยเลี้ยงชีพ ให้ได้ อาหารที่อยู่อาศัยข้าวของเครื่องใช้ การดูแลรักษาสุขภาพสี่อย่างนี้คือพื้นฐานที่ทุกชีวิตต้องทำได้เองอย่างง่ายๆ เราจะต้องฝึกฝนตัวเองค้นหาเทคนิคที่จะทำปัจจัยสี่นี้ให้ง่ายกับตัวเองได้อย่างไร นั่นคืออิสรภาพนั่นคือ ความสุข นั่นคือความ ร่ำรวย เพราะว่า เราไปไหนเราไม่กลัวไงถ้าเราพึ่งตนเองปัจจัยสี่นี้ได้ เรา หาอาหารได้ทุกที่สร้างที่อยู่อาศัยได้ทุกที่สร้างข้าวของเครื่องใช้ได้ทุกที่ดูแลสุขภาพตัวเองได้ทุกที่